ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่องการคบบัณฑิตโดยพระมหาอุดรสุทธิยาโนวัดภานุรังสีกรุงเทพมหานคร
นะมัตถุรัตนัตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย เจริญสุขสวัสดีท่านสาธุชนสัพบุรุษพุทธบริษัททุกท่าน ที่ได้ฟังรายการปาฐกถาธรรม ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ ฟังกันเป็นประจำในเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับหัวข้อธรรมะในวันนี้ ก็จะได้ พูดถึงเรื่องของการ คบบัณฑิต ซึ่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสว่าการคบบัณฑิตนั้นเป็นมงคล เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีในส่วนธรรมสวนามัย และเพื่อประคับประคองฉลองศรัทธาสัมมาปฏิบัติของญาติโยมสาธุชนสัพบุรุษพุทธบริษัท พอสมควรแก่กาลเวลา ท่านสาธุชนทุกท่าน มีคำที่ท่านกล่าวไว้ว่าดวงมณีไม่มีอยู่ทุกจอมผา คดช้างไม่มีอยู่ทุกตัวช้าง ไม้จันทร์ไม่มีอยู่ทุกไพรสนบัณฑิตไม่มีอยู่ทุกสถาน หม้อน้ำพร่องส่งเสียงอึงมี่หม้อน้ำเต็มเงียบฉี่ พาลกลดั่งน้ำครึ่งหม้อส่วนบัณฑิตเหมือนน้ำเต็มหม้อในการสลักสำคัญต้องการคนกล้าในการปรึกษาต้องการคนที่ไม่พูดพร่ำและเมื่อเกิดอรรถคดีขึ้นต้องการบัณฑิตนี่คติทางศาสนาท่านสาธุชนทุกท่าน ถ้าหากว่าจะถามว่า บัณฑิตนั้นเป็นคนเช่นไร ก็ตอบได้ว่าบัณฑิตนั้นท่านมีสมญาว่าธีรชนคือนักปราชญ์บ้างว่าสัตบุรุษคือคนที่สงบเรียบร้อยบ้าง ว่าเมธีคือปัญญาชนบ้างว่ามุนีคือกวี คือนักรู้บ้างบัณฑิตที่ท่านมีสมญานามนี้เราท่านจะหาพบได้ในตำรับตำราทางศาสนาดังอาตมะจะได้นำมาให้ท่านรู้จักกันต่อไปนี้ ในมงคลทีปณีว่าคนผู้ดำเนินทางกุศลกรรมทำเป็นกุศลพูดเป็นกุศลคิดเป็นกุศลและดำเนินชีวิตในประโยชน์ด้วยปัญญาคติ รู้จักที่จะใช้ปัญญารอบรู้ในเหตุผลไปด้วยกันนี่คนที่ชื่อว่าบัณฑิต ในปรมัตถโชติกาท่านก็ได้กล่าวไว้ว่ามวลชนผู้ดำเนินชีวิตในประโยชน์ ในชาตินี้และประโยชน์ชาติหน้าด้วยญาณคติรู้จักใช้ความอย่างรู้ไปด้วยกันนี่คนชื่อว่าบัณฑิต แม้ในอาคตสถานอื่นๆเช่นผู้พิจารณากรรมอันจะทำด้วยกายวาจาใจโดยรอบคอบทุกอย่างและอย่างรู้ในประโยชน์เกื้อกูลแก่ตนและคนอื่นแล้วจึงทำลงไปทุกขณะนี่ชื่อว่าบัณฑิต ธีรชนผู้ประพฤติประโยชน์ทั้งของตนเองและของผู้อื่นเมื่อไม่สามารถจะประพฤติประโยชน์ของคนอื่นได้ก็ประพฤติเฉพาะประโยชน์ของตนแม้ไม่อาจจะประพฤติประโยชน์ของตนเองได้ก็ปลีกตนออกจากความชั่วนี่ชื่อว่าบัณฑิต แม้นักปราชญ์ผู้รู้อุปการะคุณที่คนอื่นกระทำแล้วและตอบแทนเป็นมิตรดีเป็นมิตรมั่นคง เป็นคนดีในโลกเมื่อมิตรได้รับความทุกข์ช่วยทำกิจโดยเอื้อเฟื้อ ชื่อว่าบัณฑิตดังมีคำที่ท่านได้ประพันธ์ไว้ว่า บัณฑิตมีกตัญญูรู้สนองเป็นมิตรดีมั่นปองไม่มองเฉยมิตรรับทุกข์ช่วยกิจอยู่ชิดเชย สมควรเอ่ยว่าดีโขในโลกา บัณฑิตมีอัจฉาใสน้ำใจเกื้อมีใครเอื้อกิจเบาเท่าเส้นหญ้า ย่อมรู้สึก พระคุณเป็นคุณมา กล่าววาจาชื่นชอบขอขอบคุณท่านสาธุชนทุกท่าน เมื่อเราได้รู้จักบัณฑิตตามทัศนะในทางศาสนาแล้วก็ทำให้เราพอจะจับเขาได้ว่า บัณฑิตในทางศาสนานั้นถือคุณสมบัติเป็นเครื่องวัดภูมิบัณฑิตซึ่งก็ตรงกันข้ามกับบัณฑิตในทางโลกที่ถือว่าวิทยาฐานะหรือปริญญาเป็นเครื่องวัดภูมิบัณฑิตเช่นเนติบัณฑิตรัฐศาสตร์บัณฑิตมหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตเป็นต้น ที่จริงค่าของคนผู้เป็นบัณฑิตนั้นอยู่ที่การดำเนินชีวิตด้วยปัญญา และการบำเพ็ญประโยชน์เป็นสำคัญ ดังมีพุทธดำรัสในอุโพอัฏฐสูตรว่าธีรชนไม่ประมาทดำเนินชีวิตด้วยปัญญาสอดส่องยอมรับปฏิบัติประโยชน์ทั้งสองคือประโยชน์ชาตินี้และประโยชน์ในชาติหน้า พอรู้ถึงประโยชน์ทั้งสองนั้นท่านจึงเรียกว่าบัณฑิต บัณฑิตได้ดำเนินชีวิตมาอย่างระมัดระวังเมื่อยังมองไม่เห็นสถานะอื่นที่เหมาะ ก็ยังไม่ทิ้งสถานะเดิม พยายามนำชีวิตให้ก้าวไปทีละก้าวทีละก้าวเมื่อตั้งตัวได้ก้าวหนึ่งก่อนจึงเริ่มก้าวต่อไปอีกก้าวหนึ่ง ถึงจะได้ทุกข์เดือดร้อนก็ไม่ละทิ้งประโยชน์ที่ตนบำเพ็ญอยู่เหมือนไม้จันแห้งไม่ละทิ้งกลิ่นหอมช้างเข้าสู่สงครามไม่ละทิ้งการเยื้องกลายอันสง่า อ้อยถูกหีบแล้วไม่ทิ้งรสหวานฉะนั้น บัณฑิตรับปฏิบัติประโยชน์ทั้งสองด้วยการรับผิดชอบยึดเอาประโยชน์ทั้งสองมาเป็นภาระของตนเองที่ตนจะต้องบำเพ็ญกันจริงๆไม่สลัดภาระที่มาถึงตัวและไม่คว้าภาระที่ยังไม่มาถึงมุ่งเอาประโยชน์ทั้งสองเป็นเครื่องมือสร้างตนให้มีฐานะมั่นคงในปัจจุบันและให้มีทางไปดีราบรื่นในชาติหน้า กล่าวคือบัณฑิตไม่ประมาทนึกถึงความผันแปรของโลกอยู่เสมอได้ขมักเขม้นบำเพ็ญประโยชน์ชาตินี้ด้วยความขยันหมั่นเพียรรีบเร่งทำธุระที่กะไว้ไม่ทอดทิ้งทำงานที่มาถึงไม่ชักช้าทำงานตามเวลาไม่ผัดวันประกันพรุ่ง รู้จักเก็บงำและรักษาทรัพย์ที่ได้มารู้จักทำให้เกิดดอกออกผลเข้าใจคุ้มครองให้ปลอดภัยรู้จักรักษาหน้าที่การงานของตนไม่ให้เสื่อมเสีย คบเพื่อนที่ดีงามและเลี้ยงชีวิตตามสมควรแก่กำลังทรัพย์ ประหยัดใช้ให้ไม่ฝืดเคืองนักไม่ฟุ่มเฟือยนักจำกัดรายจ่ายให้สมดุลเลี้ยงชีพให้เป็นอยู่อย่างง่ายไม่สิ้นเปลืองไปในทางที่ไม่จำเป็นบัณฑิตนอกจากจะสร้างตนให้มีฐานะมั่นคงในชาตินี้แล้วยังสำนึกในบุญบาปอันจะติดตามผู้ทำไปยังชาติหน้า จึงได้คิดหาอุบายป้องกันบาปและสั่งสมบุญยึดเอาประโยชน์ในชาตินี้เป็นเครื่องมือสำหรับสร้างทางไปดีราบรื่นในชาติหน้าด้วยการอบรมใจให้มีศรัทธาเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วและเชื่อว่าผู้ทำกรรมใดดีหรือชั่วกรรมดีหรือชั่วนั้น ก็เป็นของผู้ทำอบรมกายวาจาให้มีศีลบริสุทธิ์สะอาดอบรมจากเจตนาให้รู้จักเสียสละสุขส่วนน้อยเพื่อประโยชน์สุขส่วนใหญ่เช่นสละทรัพย์ช่วยเหลือคนป่วยไข้ให้พ้นจากโรคภัยเกื้อกูลแก่ชาติในคราวที่รัฐต้องการตลอดถึงบำรุงศาสนาและอบรมใจให้เกิดปัญญา รู้จักเลือกเฟ้นทำแต่ส่วนที่ดีหลีกเลี่ยงส่วนที่ชั่วเสียหายท่านสาธุชนทุกท่าน เมื่อเราศึกษาให้รู้จักบัณฑิตว่าเป็นผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาคติรู้จักใช้ปัญญาสอดส่องในเหตุผลและบำเพ็ญประโยชน์ทั้งสองคือประโยชน์ในโลกนี้และประโยชน์ในโลกหน้า ดังกล่าวมาแล้วก็ควรจะมาศึกษาให้รู้อาการของบัณฑิตในสามจุดคือคิดพูดทำดังปรากฏในภาระบัณฑิตสูตรที่พระพุทธองค์ตรัสแจกแจงไว้สามจุดคือ สุจินติตะจินตีคิดเรื่องดีที่ตนเคยคิดมาเป็นปกติสุภาษิตภาสีพูดถ้อยคำดีที่ตนเคยพูดมาเป็นปกติสุกตะกัมมการีทำกรรมดีที่ตนเคยทำมาเป็นปกติ ตามพุทธดำรัสนี้เราได้จุดศึกษาอาการของบัณฑิตเป็นสามจุดด้วยกันคือคิดพูดและทำความคิดดีเป็นบัณฑิตลักษณะถ้อยคำดีเป็นบัณฑิตนิมิตการทำดีเป็นบัณฑิตประธาน พึงทราบว่าอาการที่รู้ตัวว่าเรื่องที่คิดกิจที่ทำคำที่พูดนั้นจะนำไปสู่ความเบาใจของคนอื่นแล้วจึงคิดทุกทุกทางพูดทุกทุกคำทำทุกๆอย่าง และงดคิดพูดทำอันจะนำไปสู่ความหนักใจของคนอื่นเสียนี่คืออาการของบัณฑิต พึงศึกษาอาการของบัณฑิตสามอย่างนั้นดังนี้หนึ่งบัณฑิตลักษณะ อาการที่แสดงออกแห่งอัธยาศัยของบัณฑิตให้กำหนดได้ว่า อัธยาศัยของบัณฑิตนั้นประกอบด้วยมโนกรรมที่ดีงามสามประการเรียกว่าบัณฑิตลักษณะมีหนึ่งอโลภัชชาศัย คืออัธยาศัยไม่โลภด้วยไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นเกินขอบเขต มุ่งแต่จะได้จะมีจะเป็นในทางที่เหมาะที่ควรพอใจแสวงหาในขอบเขตแห่งศีลธรรม ยินดีในสิ่งที่ตนจะพึงหาได้ในทางที่ชอบพยายามสงบใจให้ยินดีในสิ่งที่ตนมี และยินดีในสิ่งที่ตนได้มาเห็นคุณของความพอควรว่า เมื่อไม่มีสิ่งที่ตนชอบก็จงชอบในสิ่งที่ตนมีถือสัมมาอาชีพเป็นเครื่องดำเนินชีวิตโดยชอบธรรมสม่ำเสมอ สอง อโทสัชชาสัย คืออัธยาศัยไม่โหดร้ายประกอบด้วยเมตตากรุณาโอบอ้อมอารีไม่ใจจืดไม่ใจดำไม่ใจแข็งกระด้างไม่ใจลำเอียง หวังดีมีนิสัยสุขุมชุ่มเย็นเป็นดังเทวดาอารักษ์ของบ้านเมืองอยากให้เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันได้ดีมีสุขแผ่รัศมีศักดิ์ศรีไปคุ้มครองให้เขาอยู่เป็นสุขเกษมสารสรานรมเหมือนเมฆหลั่งฝนลงอาบแผ่นดินให้ชุ่มเย็นเป็นประโยชน์แก่หมู่สัตว์ที่อาศัยแผ่นดินฉะนั้น สาม อโมหัชชาสัย คืออัธยาศัยไม่ลุ่มหลงมีสติสัมปชัญญะเป็นตัวนำพิจารณาหาเหตุผล ให้รู้ผิดชอบชั่วดีหรือรู้บาปบุญคุณโทษได้ ไม่รู้อำนาจแก่ความลุ่มหลงเพลิดเพลินและมีสัมมาทิฏฐิเข้าสนับสนุนให้เห็นผิดเป็นผิดเห็นชอบเป็นชอบ สอง บัณฑิตนิมิตคืออาการที่แสดงออกแห่งวจีกรรมของบัณฑิตให้หมายรู้ได้ว่า วจีกรรมของบัณฑิตนั้นเป็นวจีกรรมที่สุภาพดีงามสี่ประการเรียกว่าบัณฑิตนิมิตมีพูดคำจริงคือพูดคำแน่นอนคำคงที่เป็นหนึ่งแน่ไม่มีสองและพูดคำแท้คำที่เป็นเนื้อล้วนๆไม่มีปลอมแปลงและไม่กลับกลายไปเป็นอื่นพูดคำสมานไมตรีคือพูดคำผูกไมตรีและพูดคำประสานสามัคคีพูดแนะนำคนที่ยังไม่รู้จักกันให้เขาได้รู้จักกันพูดชักนำคนที่รู้จักกันให้ชอบพอกัน พูดชักจูงคนที่ชอบพอกันให้สนิทสนมกลมเกลียวกันและพูดเชื่อมคนที่สนิทสนมกันให้มั่นเข้า นี่คือคำพูดผูกไมตรีการพูดแนะนำคนที่เขาแตกกันให้ดีกันพูดส่งเสริมคนที่ดีกันให้สามัคคีปรองดองกันพูดสนับสนุนคนที่สามัคคีกันให้สนิทสนมกันนี่คือพูดประสานสามัคคีพูดคำไพเราะคือพูดคำดูดดื่มและอ่อนหวานถ้อยคำออกมาจากน้ำใสใจสะอาดของผู้พูดให้ผู้ฟังได้ทำตามได้ไม่มีโทษและเป็นคำพูดถูกใจมีคติเร้าใจ ผู้ฟังให้เห็นควรถือเอาเป็นตัวอย่างนี่คือคำพูดดูดดื่ม คำพูดหวานหูออกมาจากน้ำใสใจสะอาดของผู้พูดบำรุงกำลังใจผู้ฟังให้ชื่นบาน ดุจน้ำหวานชูกำลังใจของผู้ดื่มนี่คือคำอ่อนหวาน พูดคำมีประโยชน์คือพูดคำมีเหตุผลและพูดคำสมควรถ้อยคำที่อ้างเหตุผลอิงธรรมอิงวินัยพูดดีมีหลักมีฐานยืนยันวิญญูชนคัดค้านก็ไม่ได้นี่คือคำพูดมีเหตุผล ถ้อยคำที่ปรารภเรื่องที่เป็นจริงมีอยู่จริงถูกกาลเวลาประกอบด้วยประโยชน์สมควรแก่กาลเทศะและบุคคล นี่คือพูดสมควรพึงตระหนักในคติของบัณฑิตว่าเสียงที่เราคุยกันด้วยเรื่องความดีอันจะให้คุณประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์มีความไพเราะเพราะพริ้งยิ่งกว่าเสียงดนตรีวิเศษ เพราะว่าเสียงดนตรีเพรีพินพาทที่นิยมกันว่าไพเราะเพราะนั้นเกิดจากคนประดิษฐ์มิใช่ดนตรีเพรีพินพาท จะดังได้เองกังวานแห่งดนตรีเพรีพินพาทแม้ไพเราะ ประเดี๋ยวเดียวก็หายไป แต่ว่าเสียงแห่งถ้อยคำที่เราคุยกันชักนำกันด้วยเรื่องความดีนั้นยังก้องหูอยู่มิรู้หาย สาม บัณฑิตประทาน อาการที่แสดงออกแห่งพฤติกรรมของบัณฑิตเปิดเผยให้เห็นกายกรรมของบัณฑิตนั้น ว่าเป็นกายกรรมที่ดีงามสามประการเรียกว่าบัณฑิตประทานมีหนึ่งเว้นจากการฆ่ากันด้วยมีเมตตาหวังดีต่อการแผ่เมตตาไปถึงกันเสมอว่าขอเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายทุกท่วนหน้าจงมีสุขกายสุขใจเถิดอย่ามีเวรต่อกันและกันเลยอย่าเบียดเบียนกันเลยอย่ามีทุกข์กายทุกข์ใจ รักษาตนให้มีสุขอยู่เถิดและกรุณาหวังช่วยเหลือเผื่อแผ่กันแผ่กรุณาไปถึงกันเสมอว่าขอเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายทุกท่วนหน้าจงพ้นจากทุกข์ทั้งปวงเถิดสองเว้นจากการลักช่อของกันด้วยมีสัมมาอาชีวะหาเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบ ไม่ หาเลี้ยงชีวิตด้วยอุบายการหากินในทางที่ผิดคือ ฉกลักกันโชคจี้ปล้นเป็นต้น ซึ่งเป็นกลยุทธ์ทำลายกัน สามเว้นจากการทำผิดประเวณีต่อกัน นิสัยของบัณฑิตนั้นไม่รู้อำนาจแก่ความใคร่ถ้าเป็นชายก็จะเห็นภรรยาของคนอื่นเหมือนแม่ของตนเองถ้าเป็นหญิงก็จะเห็นสามีของคนอื่นเหมือนพ่อของตนเองถือคติว่าการกินการนอนความกลัวการสืบพันธุ์เหล่านี้มีเสมอกันทั้งคนและสัตว์ แต่คนเรานั้นมีภาวะพิเศษแปลกกว่าสัตว์อยู่ก็ตรงที่มีความบริสุทธิ์ไม่นอกใจกันไปทำผิดกับคู่ครองของคนอื่นถ้าปราศจากความบริสุทธิ์แล้วก็ไม่ต่างไปจากภาวะของสัตว์แต่ใดเลย เมื่อเราแต่ละคนคิดดีเป็นบัณฑิตลักษณะมีใจสุภาพไม่โลภไม่โกรธไม่หลง พูดดีเป็นบัณฑิตนิมิตมีวาจาสุภาพมีวาจาจริงมีวาจาสมานไมตรีวาจาไพเราะมีประโยชน์ และทำดีเป็นบัณฑิตประทานคือเว้นจากการฆ่ากันเว้นจากการช่อกันเว้นจากการประพฤติผิดประเวณีต่อกันชื่อว่าคบบัณฑิตอบรมตนให้เป็นบัณฑิต เมื่อเราทราบบัณฑิตลักษณะบัณฑิตนิมิตและบัณฑิตประทานที่เป็นอาการของบัณฑิตแล้วก็ควรที่จะได้ศึกษาในมูลเหตุแห่งการควรคบบัณฑิตซึ่งมีอยู่สามประการดังนี้ประการแรกบัณฑิตไม่มีภัยคือไม่มีสิ่งอันจะเป็นสิ่งที่น่าสะดุ้งหวาดเสียวอยู่ในตนแต่มีตนเป็นพวกพ้องและเป็นมิตรของคนอื่นแสดงอัธยาศัยไมตรีอารีอารอบดวงหน้าเอิบอิ่มยิ้มแย้มยินดีสนทนาปราศัยกับผู้คนไปมาเปล่งวาจาไพเราะมีกิริยาสุภาพชวนให้ผู้คนที่พบเห็นนั้นมีความเบาใจ เขากล่าวว่าน้ำในสระร่มเงาต้นไม้และเรือนที่ก่อด้วยอิฐให้ความอบอุ่นในฤดูหนาวให้ความเย็นกายสบายใจในฤดูร้อนแต่บัณฑิตให้ความอบอุ่นและความเย็นใจแก่มวลชนทุกฤดูกาล ประการที่สองบัณฑิตไม่มีอุบาทคือไม่ คนไม่มีสิ่งอัปลักษณ์เสื่อมทรามไม่มีสิ่งชั่วร้ายในตนเองไม่มีอุบาทแก่ผู้คนไปมาแต่ว่าเป็นมงคลแก่เขาเยื้องกายกิริยาก็เป็นมหาเสน่ห์เผยวาจาก็เป็นมหานิยมและแสดงอัธยาศัยเป็นมิ่งขวัญแก่คนทั่วไปจึงนับได้ว่าไม่มีอุบาททั้งแก่ตนและคนอื่นสามบัณฑิตไม่มีอุปสรรคคือไม่มีเหตุขัดข้องอยู่ในตัวมีทางดำเนินชีวิตสะดวกราบรื่นปลอดโปร่งและไม่มีอุปสรรคแก่คนอื่นเปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับตนนั้นดำเนินกิจการได้สะดวกทุกวิถีทางการแนะนำถูกเป็นการดีของบัณฑิตการพบเห็นบัณฑิตนั้นจึงดีนักท่านสาธุชนทุกท่านเมื่อเราได้ทราบมูลเหตุแห่งการคบบัณฑิตแล้วควรทราบลักษณะของการคบบัณฑิตต่อไป ท่านสาธุชนทุกท่านคำว่าคบนั้นตรงกับภาษาบาลีว่าเสวนาเราพูดกันอยู่โดยมากว่าคบค้าคบหาและคบคิดแม้กระนั้นความก็ยังมัวไม่กระจ่างว่าคบค้าคบหาหรือคบคิดกันเพียงไหนจึงจะเข้าขั้นเสวนาดังนั้นพึงพิจารณาลักษณะของการคบเจ็ดอย่างจะทำให้เข้าใจความหมายของการคบได้แจ่มแจ้งขึ้นคือหนึ่งอุปสังกมนะการไปมาหาสู่สองปยิรุปาสนะการเข้าตีสนิทชิดชอบสามสัมปิยะความจงรักคือรักใคร่กันจริงสี่ภัตติความภักดีคือนับถือเลื่อมใสซื่อตรงต่อกันห้าสันทิฏฐิเป็นเพื่อนร่วมคิดร่วมเห็นด้วยกันหกสัมพัตตะเป็นเพื่อนร่วมกินร่วมอยู่ด้วยกันเจ็ดทิฏฐานุคติดำเนินตามอย่าง โบราณท่านได้กล่าวว่าสังสารวัฏไม่มีอะไรเลยถ้าประชากรอาศัยสังสารวัฏอยู่ประพฤติตนให้ได้สามสถานคือคบบัณฑิตศรัทธาในกรรมและชำระจิตในแม่น้ำคือความสงบก็จะมีชีวิตเป็นสาระ ผู้เข้าสมาคมกับบัณฑิตด้วยการไปมาหาสู่ตีสนิทชิดชอบจงรักภักดีซื่อตรงต่อกันเป็นเพื่อนร่วมคิดร่วมเห็นเป็นเพื่อนร่วมกินร่วมอยู่และดำเนินตามอย่างคือทำตามข้อปฏิบัติของบัณฑิตเช่นนี้ชื่อว่าคบบัณฑิตท่านสาธุชนสัพบุรุษพุทธบริษัททุกท่านหากจะมีคำถามว่าไฉนเราจึงต้องคบบัณฑิตก็ตอบได้ทันทีว่าเพราะบัณฑิตนั้นท่านเป็นบุคคลชั้นผู้ดีมีความบริสุทธิ์รู้คุณยินดีในผู้มีคุณทอดสายตามองแต่ไกล รับผู้คนไปมายิ้มพลายในข่าวแย้มเยือนชมเชยคุณลักษณะแต่ในที่ลับหลังเพิ่มความรักให้ระลึกถึงความดีแต่เก่าก่อนเป็นผู้ให้ความสุขแก่ผู้คบหาทุกเมื่อนับว่าต้องลักษณะอันควรคบเมื่อเราคบบัณฑิตแม้แต่เพียงครั้งเดียวการคบนั้นก็ให้เรามีความสุขอยู่เป็นนิจคุ้มครองเราให้ปลอดภัยและสนับสนุนให้เรามีชื่อเสียงเกียรติคุณเหมือนเราเอาใบไม้ห่อกฤษณาใบไม้นั้นก็พลอยหอมฟุ้งไปด้วยการคบบัณฑิตชื่อว่าเป็นมงคลเพราะเป็นเหตุ ให้ผู้คบเจริญด้วยสรรพสมบัติมีวัฒนธรรมเหมาะแก่สังคมเลื่อนฐานะของตนให้สูงขึ้นกว่าภาวะเดิมมีกิริยาวาจาใจที่ดีงามชีวิตเกษมปลอดภัยปราศจากอุบาทและอุปสรรคมีกายวาจาและใจสงบทวยเทพคณะสตุลปกายิกาหวนระลึกนึกถึงผลบุญในขณะที่ตนบังเกิดได้ทราบว่า ตนได้สมบัตินี้มาเพราะอาศัยอาจารย์จึงมีความประสงค์จะสรรเสริญคุณของอาจารย์ ในสำนักของพระพุทธองค์จึงได้พากันมายังพระเชตวันถวายบังคมพระพุทธองค์และก็ได้ยืนเฝ้าอยู่ณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้กล่าวคาถาหกคาถาองค์ละคาถามีใจความสรุปได้ว่า บุคคลพึงอยู่ร่วมกับท่านผู้สงบพึงทำความตีสนิทชิดชอบกับท่านผู้สงบรับทำตามข้อปฏิบัติของผู้สงบแล้ว ย่อมมีแต่ความดีหาความชั่วเลวทรามมิได้เลยย่อมได้ปัญญาจะได้จากบุคคลอื่นหามิได้เลยย่อมไม่เศร้าโศกในท่ามกลางคนเศร้าโศกย่อมสง่างามในท่ามกลางหมู่ญาติย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์และย่อมมีความสุขชั่วกาลนานท่านสาธุชนทุกท่านจากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดแล้วประมวลความได้ว่าบัณฑิตเป็นผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาคติรู้จักใช้ปัญญาสอดส่องในเหตุผลบำเพ็ญประโยชน์ทั้งสองมีใจสุภาพเป็นลักษณะมีวาจาสุภาพเป็นนิมิตมีกิริยาสุภาพเป็นผู้ไม่มีภัยไม่มีอุบาทไม่มีอุปสรรคในตัวและไม่เป็นภัยไม่เป็นอุบาทไม่เป็นอุปสรรคแก่ใครทั้งหมดทั้งสิ้นนับว่าเป็นบุคคลชั้นผู้ดีที่ควรคบของมวลชนการคบบัณฑิตด้วยการไปมาหาสู่เข้าตีสนิทชิดชอบจงรักภักดีถือเป็นเพื่อนร่วมคิดร่วมเห็นร่วมกินร่วมอยู่และดำเนินตามปฏิปทาของบัณฑิตนั้นพระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นยอดมงคล เพราะเป็นเหตุให้ผู้คบเจริญด้วยสรรพสมบัติมีชีวิตก้าวหน้าดำเนินสะดวกราบรื่นปลอดภัยปราศจากอุบาทและอุปสรรคไม่เศร้าโศกในท่ามกลางบุคคลผู้เศร้าโศกสง่างามในท่ามกลางหมู่ญาติมีความสุขอยู่ตลอดกาลและหลุดพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะทั้งสิ้นเป็นที่สุด ในท้ายที่สุดแห่งการปาฐกถาธรรมนี้ รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย ด้วยเดชะแห่งคุณพระรัตนตรัย และด้วยอำนาจแห่งคุณงามความดีที่บรรดาท่านสาธุชนได้บำเพ็ญให้เป็นไปในโอกาสกาลบัดนี้ มีทานศีลภาวนาเป็นต้นขอคุณงามความดีทั้งมวลถ้วนทุกประการ จงมารวบรวมกันแล้วบังเกิดเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภรวะปัจจัย อำนวยอวยพรให้ท่านสาธุชนทุกท่านจงปราศจากทุกข์ ปราศจากโศก ปราศจากโรคปราศจากภัย พรั่งพร้อมเพียบพร้อมสมบูรณ์ไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการกล่าวคืออายุก็ขอให้ทุกๆท่านมีอายุยั่งยืนนาน วันนะก็ขอให้มีผิวพรรณผุดผ่องใส สุขะก็ขอให้มีความสุขกายสบายใจ อีกทั้งพละก็ขอให้มีพลานามัยร่างกายเข้มแข็งแรงขอให้ทุกๆท่านจงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์จงมั่งมีสีสุขพ้นจากความยากจนเข็ญใจ ปราศจากภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งปวงจะคิดจะนึกสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยสุจริตธรรมแล้วไซร้ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ แก่ท่านสาธุชนในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่ออันหนึ่งนั้นขอเดชะคุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐานขอเดชะคุณพระธรรมรัตน์กำจัดพาลให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะคุณพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไข ขอเดชะคุณพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัย เจริญวัยเจริญศรีทวีสุขทุกทุกเมื่อทุกทุกประการ ทุกทุกท่านทุกทุกคนขอเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องการคบบัณฑิต โดยพระมหาอุดรสุทธิยาโน วัดภานุรังสี กรุงเทพมหานคร